เครื่องสำอางนากาโนะของขวัญจากธรรมชาติสู่ผิวคุณ หลังจากปล่อยเพลงสนุกๆให้แฟนๆได้ฟังมาหลายเพลง ล่าสุดลูกทุ่งสาวสำเนียงใต้นุ้ย สุวีณาก็ได้ฤกษ์ปล่อยเพลงช้าออกมาให้แฟนๆได้ฟังกันแล้ว เพลงนี้จะเป็นยังไงไปฟังกันค่ะ
เพลงใหม่ล่าสุดนี้ชื่อว่าฉันเหนื่อยแล้วนะคะ ก็เป็นเพลงเศร้านะคะ เป็นเพลงที่แบบ feel ประมาณว่าพยายามทำทุกอย่างแล้วอะให้คนที่เรารักอะแต่ว่าเขาก็ยังไม่เห็นคุณค่าเราอยู่ดีอะวันนี้ก็เลยรู้สึก เหนื่อยแล้วจริงๆ ก็เลยออกมาเป็นเพลงนี้ว่าฉันเหนื่อยแล้วค่ะสำหรับเพลงช้าเนี่ยเป็นเพลงที่เตรียมไว้ประมาณเป็นปีได้แล้วเหมือนกันนะคะ ซึ่งเป็นเพลงที่ตั้งใจว่าอ่ะเดี๋ยวจะปล่อยหลังจาก มาเอากับหนุ่ยออกนั่นแหละค่ะก็เลยก็เลยได้เพลงนี้มาซึ่งแต่งโดยน้องโชเล่หรือว่าอาจารย์โชเล่ที่เป็นนักแต่งเพลงที่กำลังมีชื่อเสียงโด่งดังในยุคนี้ด้วย แล้วก็น้องเขาก็แต่งเพลงนี้มาคือตั้งใจส่งให้นุ้ยด้วยนุ้ยฟังครั้งแรกก็ชอบเลย แล้วก็ พอหลังจากชอบเสร็จก็ผ่านไปประมาณเกือบปีก็หาคนทำดนตรีได้พอดีก็คืออาจารย์น้องเบิร์ดนะคะเบิร์ดกีตาร์บลูซึ่งทำเพลงผิดตั้งแต่เริ่ม ที่เอาฉันออกไปแล้วนี่ก็ชอบสไตล์ดนตรีมากก็เลยติดต่อกับน้องเบิร์ดพอรู้จักน้องเบิร์ดน้องเบิร์ดก็เลยพาไปรู้จักพี่นัทจอจานยอยักษ์ สมทบกับ เอส วัน อีกเบ็ดเสร็จโปรเจกต์นี้ก็เลยเกิดขึ้นมีนุ้ยมีจอจานยอยักษ์ก็มี เอส วัน แล้วก็มีน้องเบิร์ดร่วมลงทุนกลายเป็นที่มาของเพลงฉันเหนื่อยแล้วโดยจอจานยอยักษ์ยากค่ะยากเหมือนเหมือนชื่อเพลงเลยฉันเหนื่อยแล้ว <laughs> ถ้าทุกคนฟังตอนท่อนฮุกมันจะมีความเป็น R and B เข้ามานิดนึงโดยน้องเบิร์ดเป็นคนดีไซน์การร้องให้นุ้ยใหม่ฉันพยายามเท่าไร เหมือนมันไม่เคยไปถึงหัวใจเธอเลย สักครั้ง ยิ่งพยายามตรงเนี้ยค่ะมันยากตรงที่ว่ายิ่งพยายามยิ่งทรมานอะไรประมาณเนี้ยซึ่งมันไม่ใช่เป็น อารมณ์ลูกทุ่งที่แบบที่นุ้ยเคยร้องเสร็จแล้วก็จะมีอยู่ท่อนนึงว่า เจ็บไปทั้งหัวใจใช่ไหมนั่นคือตามคีย์แต่นุ้ยต้องร้องว่าเจ็บไปทั้ง หัวให้ให้คีย์มันไม่ไม่ตรงกับ ที่ดนตรีทำมา อ่าต้องเป็นเหมือนเสียงประสานอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันยากอีกโอ้ยเนี่ยสองอันเนี้ยยากมากสำหรับยอดวิวเนี่ยก็คือเปิดมาวันแรกเนี่ยก็คือแบบเกือบแตะแสนนะนะคะเราก็แบบหุ้ยดีใจมากเพราะปกติเพลงเราเนี่ยแบบโอ้วันหนึ่งสองพันนี่ถือว่าเยอะแล้วนะเราก็อยากให้มันไปไกลกว่ากว่าทุกๆเพลงเพราะว่าตั้งแต่ทำเพลงมาของ YouTube เนี่ยตัวนุ้ยเองก็ยังมีความรู้สึกว่ายังไม่ถูกแจ้งเกิดใน YouTube ยังเป็นแบบนักร้องในยุคทีวีอยู่ก็ก็อยากถูกแจ้งเกิดในช่อง YouTube ก็สำหรับเพลงฉันเหนื่อยแล้วนะคะก็ฝากไว้กับทุกๆคนด้วยนะคะเป็นเพลงช้าอีกเพลงที่นุ้ยฟังแล้วว่าเพราะมากและคนรอบข้างก็บอกว่าเพราะมากเหมือนกันไม่รู้ว่าทุกคนฟังแล้วเป็นไงบ้างฝากช่วยฟังแล้วก็ช่วยแชร์กับเพลงนี้ด้วยนะคะฉันเหนื่อยแล้วค่ะ
ไปค่ะทุกคนตามไปหาชมหาฟังและตามไปช่วยกันแชร์เยอะๆนะคะ ติดตามทุกความเข้มข้นของคนลูกทุ่งได้ที่แฟนเพจข่าวลูกทุ่งและ YouTube ข่าวลูกทุ่ง ติดต่อโฆษณาได้ที่บริษัทช้างไทยเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด นึกถึงลูกทุ่ง นึกถึงช้างไทย